เสริมหน้าเล็บ 4 เทคนิค อาจารย์เชื่อว่าหลายคนยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่มาก ใครงงบ้างคะ อยากเสริมหน้าเล็บสื่อสารกับช่างให้ถูกก่อนนะคะ หลายคนนะคะที่ทำเล็บบ่อยๆ จะพบปัญหาเล็บบาง และช่างจะแนะนำเราบ่อยๆ ว่าเสริมหน้าเล็บไหมคะทำ overlay ไหมคะพี่ มาดูกันค่ะว่า overlay คืออะไรและมีแบบไหนบ้าง การเสริมหน้าเล็บเทคนิคแรกนะคะก็คือ Care Gel ค่ะ ประเภทนี้นะคะจะเสริมได้ง่ายเหมาะสำหรับคนเล็บบาง และไม่ได้มีปัญหาเรื่องทรงเล็บค่ะ Overlay นะคะก็คือการเพิ่มหรือการเสริมความหนาของหน้าเล็บเรา โดยที่ไม่ได้ต่อเพิ่มความยาวของเล็บนะคะ เป็นการเสริมใน layer ข้างบนขึ้นไปเท่านั้นค่ะ หลังทำนะคะก็จะรู้สึกว่าเล็บเรามีความหนาขึ้น แข็งแรงขึ้น หรือใครที่เล็บยาวไม่ได้อยากต่อเพิ่ม แต่กลัวเล็บหักการเสริม overlay หน้าเล็บก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ เสริมหน้าเล็บแบบแรกนะคะ ง่ายที่สุดเลยค่ะก็คือการซื้อผลิตภัณฑ์ Care Gel มาทาเล็บแทนการทาเบสค่ะ แบบนี้นะคะทำได้ง่ายมากค่ะ สามารถคิดเงินเพิ่มกับลูกค้าได้เลย 1-300 บาท แต่ข้อเสียก็คือการทำแบบนี้นะคะ จะไม่สามารถแก้ไขทรงเล็บนะคะ ที่มีความแบนแหงนหรืองุ้มได้ เทคนิคที่ 2 นะคะ การ overlay ด้วยเจลต่อเล็บหรือ gel builder ค่ะ เทคนิคนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่ต้องการความเบาความใสของเจลนะคะ แล้วสามารถปรับทรงหลังเต่าเพิ่มความหนาของเล็บ รวมไปถึงแก้ไขรูปทรงต่างๆของเล็บได้ดีเลยค่ะ แต่ข้อเสียก็คือถ้าช่างไม่มีความชำนาญทำเจลไหลเข้าซอกเล็บ หรือทำให้เล็บไม่เรียบก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนาน และอาจจะไม่สวยดั่งใจ เทคนิคที่ 3 นะคะ ก็คือการทำ overlay ด้วยอะคริลิกเจลหรือ polygel นั่นเองค่ะ เทคนิคนี้สามารถทำได้เร็วและง่ายนะคะ เพราะช่างสามารถใช้ตัว pattern ช่วยในการสร้างทรงหรือความเรียบให้กับตัวเล็บ แล้วก็ตัวหน้าเล็บที่เราต้องการได้ ข้อเสียก็คือถ้าช่างไม่มีความชำนาญในการตบนะคะ ให้สวยก็จะเกิดรอยต่อขึ้นได้ค่ะ เพราะตัวอะคริลิกเจลจะมีความหนาและไม่ได้ไหลง่ายเหมือน gel builder เหมาะกับคนที่มีปัญหารูปทรงเล็บ และเทคนิคการเสริม overlay อย่างสุดท้ายก็คือการใช้อะคริลิก builder ค่ะ ก็คือใช้ผงอะคริลิกในการต่อเล็บมาเสริมหน้าเล็บนั่นเอง ข้อดีเลยก็คืออะคริลิกแข็งแรงและทนทานที่สุดในผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่อาจารย์พูดมา แต่ข้อเสียก็คือคุณอย่าลืมว่าคุณต้องใช้โมโนเมอร์ซึ่งมีกลิ่นค่อนข้างรุนแรง หากลูกค้าคนไหนไม่ชอบกลิ่น หรือระคายเคืองง่ายก็ไม่เหมาะเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะ เทคนิค overlay เสริมหน้าเล็บ 4 วิธีที่อาจารย์นำมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ เราเป็นลูกค้านะคะ ดูก่อนนะคะว่าเล็บเรามีปัญหาตรงไหน เหมาะกับเทคนิคไหน ปรึกษาช่างแล้วบอกช่างให้ถูกต้องนะคะ บันทึกคลิปนี้ไว้ดูวิธีการทำและฟังซ้ำกันนะคะ